สวัสดีค่ะ วันนี้ BO THAI นะคะ หรือเกษตรมือใหม่เนาะก็จะพาท่านมาดูแลจัดการ ไม้ประดับนะคะที่ปลูกลงในกระถาง ก็ถ้าใครตามวิดีโอแอดจะเห็นว่าแอดนำเสนอเรื่องราวมาตลอดตั้งแต่การไปเลือกซื้อกระถางนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางดินเผาที่ซื้อมาจาก เขาเรียกว่าอะไรด่านเกวียนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เลือกซื้อไม้ที่เลือกซื้อกระถางดินเผาเพราะว่าจะเห็นว่าพื้นที่แอดวางเป็นพื้นซีเมนต์และตรงนี้เราทำการราดซีเมนต์เนาะเราอยากที่จะให้ต้นไม้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะอย่างน้อยก็ช่วยเขานิดนึงนะคะเพราะว่าร้อนมากเลยนะคะทุกคนถ้าจะราดซีเมนต์หมดเหมือนแอดเนี่ยลองพิจารณาใหม่นะคะเพราะว่ามันมีผลตามมาเยอะมากอ่ะมาดูเรื่องราวการดูแลดีกว่านะคะก็แอดจะมีการพรวนดินบ้างนะคะทุกคนเราจะมีการใส่ปุ๋ยก็ทำวิดีโอไปตลอดเนาะแต่ตอนนี้เราจะสังเกตว่าดินในกระถางเขาหมดนะคะ ลดลงไปเนาะเราก็จะต้องมีการเติมดินลงไปค่ะสำหรับดินเนี่ยแอดก็ซื้อมาเป็นดินถุงนะคะจะอยู่ที่ราคา6ถุงร้อยเป็นดินผสมพวกใบก้ามปูนะคะก็ต้องดูในดินที่เราจะเอามาเติมด้วยนะคะว่าเป็นดินที่เหมาะสมกับ ต้นพืชที่เราปลูกหรือเปล่านะคะอันนี้จะเป็นดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชได้เกือบทุกชนิดนะคะจะเห็นในซองเนาะสำหรับไม้ที่แอดปลูกที่เห็นกำลังใส่กระถางต้นสีเหลืองๆ อันนี้ก็คือ เป็นต้นเกศมณีสีทองหรือคนจะเรียกว่าเป็นต้นเมเปิ้ลนะคะของเมืองไทยเนาะมันจะมี ถ้าโดนแดดจัดเนี่ยมันก็จะเป็นสีออก เขียวอ่อนแต่ถ้ามันอยู่ในร่ม มันก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะทุกคนทรงมันจะสวยนะแล้วมันก็ค่อนข้างโตไวด้วยแล้วก็ดูแลง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นต้นด้านซ้ายจะเห็นต้นนี้นะคะค่อนข้างโตช้าแก้วจอมขวัญนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่สวยนะคะทุกคนเวลาเขาโตไปเนี่ยฟอร์มจะเยอะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่คนนิยมปลูกมากในตอนนี้เอามาจัดสวนราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะก็อยู่ที่ต้นละเป็นพันขึ้นค่ะแอดปลูกมาดูสิคะยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะก็เหมาะกับอยู่ในกระถางก่อนนะคะเดี๋ยวคงจะต้องย้ายลงดินในอีกอนาคตอันยาวไกลและถ้าต้นขวาสุดด้านนู้นก็จะเป็นต้นล่ำซำนะคะทุกคนจะไม่เห็นนะคะก็จะเป็นไม้ที่โตช้าเหมือนกันเนาะอาจจะเป็นไม้ที่ไม่เหมาะในกระถางนะคะจริงๆแล้วทุกไม้ที่ปลูกในนี้จะเป็นไม้ที่ไม่ได้เหมาะในกระถางเลยนะคะก็คือถ้าเป็นกระถางก็ต้องเป็นกระถางที่ใหญ่ๆนะแต่ว่าแอดก็ไม่รู้จะเอาไม้อะไรลงเพื่อที่จะทำให้บ้านมันร่มขึ้นนะคะก็เลยตัดสินใจเอาต้นนี้มาปลูกกันก่อนนะคะ ก็ใส่ดินแล้วนะคะเราก็พยายามเติมดินจากเติมดินเสร็จนะคะก็ต้องทำอะไรคะก็ต้องทำความสะอาดนะคะเอาเศษดินออกให้หมดนะคะและแต่แอดไม่ได้รดน้ำนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรารดน้ำไปแล้วแอดจะรดน้ำเพียงพอกับความต้องการของพืชแต่ละวันนะคะเพราะป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลออกจากกระถางไม่งั้นมันก็จะไป ทำให้ พื้นซีเมนต์ของเราก็จะสกปรกอีกนะคะ ก็วันนี้ถ้าใครชอบไอเดียการดูแลนะคะ ไม้กระถางก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์มาหากันได้นะคะว่าท่านปลูกไม้กระถางอะไรบ้างพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วิดีโอหน้า